สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุกแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เมื่อพูดถึง LeBron James นะคะเขาคือหนึ่งในสุดยอดของนักกีฬาค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ก็ประสบความสำเร็จไปหมดเลยค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเสื้อแข่งของเขาค่ะ หรือว่าจะเป็นรองเท้าเนี่ยยอดขายก็พุ่งกระฉูด แล้วก็ในส่วนของนอกสนามนี่ก็ไม่ธรรมดานะคะ อะไรอะไรเนี่ยก็ดีไปหมด
อืม
วันนี้ค่ะเราทั้งสองคนเนี่ยจะมาพูดถึง สี่ เรื่องนอกสนามที่ตัว LeBron James เองเนี่ยภูมิใจนะคะ มีอะไรกันบ้างรับฟังกันค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์เช่นเคยค่ะ ขอไลค์เป็นกำลังใจด้วยค่ะ
แล้วก็ขอซับด้วยนะครับ
เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยค่ะ นั่นก็คือ Blaze Pizza นะคะ ในปี สองพันสิบสอง เนี่ย LeBron James ว่ากันว่านะคะเขาได้ลงทุนไป หนึ่ง ล้านเหรียญค่ะ แต่ว่าในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยมูลค่าเนี่ยก็ได้กระโดดขึ้นไปเป็น สามสิบห้า ล้านเหรียญ ในปัจจุบันนี้ตูนว่ามูลค่าก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกมากเลยนะคะ อยากให้มินเอเล่าให้พวกเราฟังจังเลยค่ะ
ย้อนกลับไปตอนที่ Blaze Pizza เนี่ยครับก่อตั้งขึ้นมาในปี สองพันสิบเอ็ด ตัวของ LeBron James เนี่ยเขาได้มีการคุยกับสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ก่อตั้ง Blaze Pizza ขึ้นมา เขาเห็นความตั้งใจเขาเห็นความเจตนารมณ์ต่างๆในอนาคตครับที่อยากจะทำ Blaze Pizza เนี่ยให้ดียังไง ดังนั้นเนี่ยตัวของ LeBron James ร่วมกับเพื่อนรักของเขานะครับนั่นคือ Maverick Carter Maverick Carter เนี่ยนอกจากจะเป็นเพื่อนรักของเขาตั้งแต่สมัยวัยเด็กเลยนะครับยังเป็นเหมือนผู้จัดการส่วนตัวทุกอย่างครับ run business ทุกอย่างให้กับ LeBron James ไม่ว่าจะเป็นดีลดีๆต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นดีลของ Nike เนี่ยโดยเฉพาะดีลของ Nike เนี่ยแหละครับมูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญนะครับที่พวกเรามักจะได้ยินคำว่า lifetime deal ของ Nike เนี่ยแหละครับมูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญนะครับนี่ก็มาจาก Maverick Carter ทำให้กับ LeBron James มาโดยตลอด เขาทั้งสองคนเนี่ยก็ตัดสินใจว่าจะร่วมลงทุนกับ Blaze Pizza ครับแต่ในช่วงแรกเนี่ยตัวของ LeBron James เนี่ยเขายังไม่สามารถที่จะโปรโมทอะไรให้กับ Blaze Pizza ได้นะครับเพราะว่าเขายังคงอยู่ในสัญญากับ McDonald's ทุกคนก็ทราบกันดีว่า LeBron James เนี่ยโฆษณาให้กับ McDonald's ค่อนข้างเยอะแต่แค่ข่าวที่ว่า LeBron James เนี่ยร่วมลงทุนกับ Blaze Pizza เนี่ยก็ทำให้ Blaze Pizza เนี่ยโอ้โหดังกระฉูดไปทั่วเลยครับยอดขายนี่ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆเติบโตมากๆจนสุดท้ายครับในช่วงปี สองพันสิบห้า ตอนนั้น LeBron James กับ Maverick Carter เนี่ยเขาก็ตัดสินใจนะครับสัญญากับ McDonald's เนี่ยเหลืออีก สาม ปีมูลค่ากว่า สิบสี่ ล้านเหรียญตัวของ LeBron James ตัดสินใจจบสัญญาเลยครับเพราะว่าเขามองเห็นว่าทาง Blaze Pizza เนี่ยน่าจะมีอนาคตและตัวเขาเนี่ยจะได้สามารถทำอะไรให้กับ Blaze Pizza ได้มากกว่านี้และเพื่อนๆลองดูครับจุดเด่นของ Blaze Pizza คืออะไรพอเพื่อนๆเข้าไปปุ๊บเนี่ย ก็จะสามารถเลือกหน้าได้เลยครับ จะใส่หน้าอะไรบ้าง จะใส่แป้ง จะใส่ชีสอะไรยังไงเนี่ยได้หมดเลย แล้วก็รอประมาณ สามถึงห้า นาทีเนี่ยก็ได้กินแล้ว นี่คือจุดเด่นของ Blaze Pizza แต่ที่มันบูมมากที่สุดเลยนะครับ ที่ทำให้ Blaze Pizza เนี่ยบูมมากที่สุดนั่นคือจังหวะที่ LeBron James เนี่ยเขาแปลงร่างครับเป็นมิสเตอร์รอน
ค่ะ
รอนนี่คือเจ้าหน้าที่ในที่เขาสมมุติขึ้นมานะครับกำลังทำงานอยู่ใน Blaze Pizza สาขาหนึ่งครับในพาซาดีนาระหว่างที่กำลังโอ้โหยุ่งเลยลูกค้าเต็มเลยเนี่ย
อืม
LeBron James ในนามของรอนเนี่ยก็ถือกล่องมาเลยครับเดินมาโอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลยลูกค้าเห็นก็ตกใจโอ้โหทำไมตัวใหญ่อย่างนี้เนี่ยก็เลยแบบอึ้งๆไปนิดนึงครับจนกระทั่งเขามาพูดคุยนะครับแนะนำซอสนู่นนั่นนี่ให้กับลูกค้าครับจนกระทั่งมีลูกค้าสาวสองคนครับอันนี้ฮามากๆเขามองเลบรอนแล้วเขาก็มองเอ้ยหน้าคุ้นๆนะเหมือนเดเวนตัว
อือฮึ
LeBron James นี่ก็อมยิ้มเลยครับโอ้โหเหมือนเดเวนเวดใช่ไหมเออหลายคนก็พูดแบบนั้นเหมือนกันครับตัวเขาก็ทำเป็นเหมือนไม่รู้เรื่องบาสเกตบอลทำเป็นไม่รู้อะไรเลยและอีกช็อตหนึ่งเนี่ยก็เป็น
ค่ะ
LeBron James ครับในนามของรอนเนี่ยแหละเดินแจก pizza อยู่ข้างถนนครับแบกกล่องบางคนก็รู้ทำเป็นรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างอะไรแบบนี้ครับเรียกว่าการโปรโมทครั้งนี้นะครับโอ้โหประสบความสำเร็จมากๆอย่างน้อยก็เรียกรอยยิ้มให้กับลูกค้าเรียกรอยยิ้มให้กับแฟนๆของ LeBron James แต่แค่นี้ก็สบายแล้วครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นของ LeBron James ครับ
โอ้โห ถ้าเกิดเป็นตูนเนี่ย แล้วมี LeBron James มาเสิร์ฟ pizza คงไปไม่เป็นไปไม่ถูกเลยค่ะ ไม่รู้จะกิน pizza ดีหรือว่ากระโดดกอดคอเลบรอนแล้วขอถ่ายรูปดีสำหรับ Blaze Pizza นะคะ ปัจจุบันเนี่ยมีกว่า ห้าร้อย สาขาทั่วประเทศอเมริกาค่ะ แล้วก็ยังขยายไปที่แคนาดาแล้วก็ตะวันออกกลางอีกด้วย ว่ากันว่ามูลค่าของบริษัทในปัจจุบันเนี่ยกว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญนะคะ ทั้ง LeBron James แล้วก็เพื่อนเนี่ยมีหุ้นอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ โอ้โห ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า
จริงครับ
มากๆเลยค่ะ เรื่องต่อไปค่ะ LeBron James เขาก็ได้ร่วมลงทุนกับ Fenway Sport Group นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของ Liverpool ทีมฟุตบอลชื่อดังของอังกฤษค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ Fenway Sport Group นะครับหรือเรียกสั้นๆว่า fsg เนี่ยเป็นบริษัทที่ทำการลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจกีฬาเป็นหลักเลยนะครับสำนักงานใหญ่ของพวกเขาเนี่ยอยู่ที่เมืองบอสตันครับย้อนกลับไปในช่วงตุลาคมปี สองพันสิบ นะครับ fsg เนี่ยก็ได้ตกลงซื้อทีม Liverpool นะครับรวมถึงสนามแอนฟิลด์ด้วยมูลค่ากว่า สี่ร้อยเก้าสิบสาม ล้านเหรียญหรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาทเนี่ยแหละครับซึ่งต่อมาในปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยครับ LeBron James กับเพื่อนซี้ของเขาเพื่อนรักของเขาในวัยเด็กอย่างแมฟริกคาร์เตอร์เช่นเคยครับก็ได้มีการพูดคุยร่วมลงทุนนะครับกับ Fenway Sport Group ตอนนั้นเนี่ย LeBron James เนี่ยเขาเล่นอยู่กับ Miami Heat นะครับพอมาร่วมลงทุนกับ Fenway Sport Group ปุ๊บ Fenway Sport Group เนี่ยก็ไปซื้อ Liverpool ถูกไหมครับทำให้ตัวของเขาเนี่ยก็มีความเป็นเจ้าของกับ Liverpool ด้วยโดยปริยายครับและว่ากันว่านะครับตามรายงานข่าวเนี่ยในส่วนของหุ้นเนี่ย LeBron James มีหุ้น Liverpool อยู่ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านั้นเนี่ยมูลค่ากว่า หกจุดห้า ล้านเหรียญนะครับหรือประมาณ สองร้อย ล้านบาทและด้วยความสำเร็จของทีม Liverpool นะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับไม่ว่าจะเป็นการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือจะเป็นการคว้าแชมป์ทีม premierleague ก็ตามทำให้มูลค่าทีมของ Liverpool เนี่ยโอ้โหพุ่งกระฉูดเลยครับขึ้นไปอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านเหรียญและด้วยมูลค่าของทีมที่เพิ่มมากขึ้นกระฉูดขนาดนั้นเนี่ยนะครับไอ้มูลค่าหุ้น สองเปอร์เซ็นต์ ของ LeBron James ที่ว่านั้นเนี่ย หกจุดห้า ล้านเหรียญเนี่ยกระโดดไปเป็น สี่สิ สาม สี่สิบสี่ ล้านเหรียญในพริบตาเลยนะครับนี่คือความสุดยอดมากๆจากสองร้อยกว่าล้านบาทเนี่ยกระโดดไปเป็น หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้านบาทเลยนะครับนี่คือการลงทุนของ LeBron James ที่ยอดเยี่ยมมากๆครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับแม้ว่าตอนที่ LeBron James กับเพื่อนอย่าง Maverick Carter เนี่ยเขาร่วมลงทุนกับ Fenway Sport Group เนี่ยจะไม่ได้มีรายงานออกมาสู่สาธารณะนะครับว่าการลงทุนครั้งนั้นเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่แต่ณเวลานี้นะครับว่ากันว่ามูลค่าของ Fenway Sport Group เนี่ยมีมูลค่ากว่า หกพัน ล้านเหรียญนะครับถ้าเกิดวันนี้เนี่ย LeBron James เขาถอนตัวออกมานะครับ LeBron James กับ Maverick Carter เขาถอนตัวออกมาปุ๊บเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมีห้าร้อยล้านเหรียญแน่นอนครับนี่คือสิ่งที่โอ้โห LeBron James เนี่ยเขาทำได้เยี่ยมจริงๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนนอกสนามแบบนี้เนี่ยนะครับ
สุดยอดจริงเลยค่ะ ตัว LeBron James เองเนี่ยเขาก็ได้ไปรับชมในสนามเลยนะคะสำหรับศึกแดงเดือดและก็ยังบอกอีกค่ะว่าได้เห็นคนเนี่ยระดับมากกว่า สี่หมื่น คนนะคะ ยืนตะโกนเชียร์ทีมตัวเขาเองแบบนี้ค่ะ โอ้โห มันเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดมากๆ เราไปต่อกันที่เรื่องต่อไปเลยค่ะ นั่นก็คือการทำหนังค่ะ Space Jam A New Legacy เป็นอย่างไรบ้างคะ
ก่อนอื่นเนี่ยนะครับต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับว่าส่วนตัวเนี่ยยังไม่ได้ดู Space Jam ภาคที่ LeBron James เล่นนะครับแต่วันที่เขาเปิดตัวหนังเรื่องนี้นะครับถือว่าเป็นวันครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะครับของ Space Jam ภาคแรกที่แสดงโดย Michael Jordan ครับตัวของ LeBron James เนี่ยเขาก็ได้บอกนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่หนังภาคต่อดังนั้นเนี่ยเขาถึงไม่ใช้คำว่า Space Jam สอง แต่เป็นการที่เอาโครงสร้างของหนังภาคที่ผ่านมาเนี่ยเอามาสร้างครับแล้วก็มาปรับเปลี่ยนบทบาทนิดๆหน่อยๆนี่คือสิ่งที่ทาง LeBron James เขาตั้งใจก็เลยขึ้นมาเป็นชื่อของ Space Jam A New Legacy ครับย้อนกลับไปเนี่ยยังคงจำได้นะครับยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยยังคงอยู่ในระดับมัธยมนะครับจำได้เป๊ะเลยยังจำได้เลยครับชวนเพื่อนเป็นกลุ่มนะครับเข้าไปดูหนังที่ไมเคิลจอร์แดนเล่นหลายต่อหลายคนที่ไม่ได้อินกับบาสเกตบอลสักเท่าไหร่เนี่ยเขาก็อาจจะไม่ค่อย enjoy ครับแต่ส่วนตัวเนี่ยมีความสุขมากๆเลยและก่อนหน้านี้ไม่นานเนี่ยนะครับยังเคยเปิดหนัง Space Jam ภาคแรกเนี่ยให้ลูกสาวดูเลยยังสนุกไปด้วยกันเลยและก็คิดว่าถ้าเกิดสมมุติว่าได้ดูภาคของ LeBron James ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะชวนลูกสาวมาดูด้วยเชื่อว่าเพื่อนๆหลายต่อหลายคนครับที่เป็นแฟนยุค ไนน์ตี้ เนี่ยก็ต้องได้ดู Space Jam ภาคแรกที่ไมเคิลจอร์แดนเล่นและก็เช่นเดียวกันน้องๆในปัจจุบันนี้เนี่ยที่อาจจะอยู่ในระดับมัธยมระดับมหาวิทยาลัยในตอนนี้เนี่ยก็อยากจะดูหนังของ LeBron James เช่นเดียวกันทั้งสองคนนี้มีความเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งนะครับนั่นคือเขาเป็นนักกีฬาที่สุดยอดมากๆของยุคตัวเองพอมาเล่นหนังแบบนี้เนี่ยยังไงก็ได้รับความสนใจแต่สิ่งที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆมากที่สุดนะครับนั่นคือการสัมภาษณ์ของ LeBron James ที่เขาบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยที่เขาทำออกมาเนี่ยเขาอยากจะให้ไมเคิลจอร์แดนเนี่ยภูมิใจในสิ่งที่เขาทำหลายต่อหลายเรื่องนะครับไม่ใช่แค่เรื่องหนังเรื่องเดียวเขาบอกเลยว่าเขาอยากจะให้ไมเคิลจอร์แดนไมเคิลจอร์แดนเนี่ยคือคนที่เขาตั้งแต่เด็กๆเลยคือมองดูเลยว่าโอ้โหอยากจะเป็นแบบนี้บ้างนี่คือความสุดยอดชื่นชมมาโดยตลอดเลยหลายต่อหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่า LeBron James กับไมเคิลจอร์แดนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่แต่ไม่ใช่นะครับเขาอาจจะไม่ค่อยได้ติดต่อกันสักเท่าไหร่แต่ตัวของ LeBron James เนี่ยยังไงก็ยกย่องไมเคิลจอร์แดนมาโดยตลอดดังนั้นครับเขาก็หวังว่าสิ่งที่เขาทำณตอนนี้เนี่ยเป็นอีก step หนึ่งนะครับที่จะทำให้ไมเคิลจอร์แดนเนี่ยภูมิใจในตัวเขาครับ
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ กว่าที่จะมาถึงจุดนี้ได้ค่ะ ตุนเชื่อว่านอกจากที่เขาเนี่ยอยากจะให้ไมเคิลจอร์แดนภูมิใจแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาทำเนี่ยนะคะ ยังเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆในวงการค่ะไว้มองดูเป็นต้นแบบที่ดีในอนาคตได้อีกด้วยนะคะ
อืม
เรามาปิดท้ายกับเรื่องที่ตัวเขาเองแล้วก็ครอบครัวเนี่ยภูมิใจเหลือเกินนะคะ นั่นก็คือการสนับสนุนโรงเรียน ipromise ที่บ้านเกิดของเขาค่ะ เมืองแอครอนรัฐโอไฮโอ
ก่อนอื่นเนี่ยนะครับต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับว่าโรงเรียน ipromise เนี่ยเป็นการร่วมมือกันนะครับกับการศึกษาท้องถิ่นของเมืองแอครอนครับกับมูลนิธิของครอบครัว LeBron James หรือที่เรียกกันว่า LeBron James Family Foundation เนี่ยแหละครับก่อตั้งขึ้นมาในปี สองพันสิบแปด นะครับสำหรับโรงเรียนนี้เนี่ยจุดประสงค์เนี่ยก็คือ LeBron James เนี่ยต้องการช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือท้องถิ่นบ้านเกิดของตัวเขาครับโดยเฉพาะครอบครัวที่ยากจนรายได้น้อยครับไม่มีโอกาสที่จะส่งเสียลูกหลานเนี่ยเข้าสู่การศึกษาที่ดีนี่คือสิ่งที่ LeBron James เนี่ยเขาตั้งใจย้อนกลับไปในวัยเด็กเนี่ยนะครับช่วงป สี่ เนี่ย LeBron James เขาเคยเล่าให้ฟังนะครับว่าครอบครัวของเขาเนี่ยก็ยากจนคุณแม่เนี่ยหางานประจำไม่ได้ต้องย้ายไปนู่นย้ายไปนี่เรื่อยเลยทำให้เขาขาดเรียนกว่า แปดสิบสาม วันครับในช่วงที่อยู่ป สี่ การขาดการศึกษาตอนนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลนะครับเขาจำได้เลยว่าเขาขาดการศึกษาพอเติบโตขึ้นมาเนี่ยด้วยความสามารถของนักกีฬาของเขาเนี่ยซึ่งน้อยคนมากๆครับที่จะเป็นอย่าง LeBron James ได้เขาก็เลยคิดขึ้นมาครับว่าการศึกษาเนี่ยมันมีความสำคัญขนาดไหนถ้าเกิดสมมุติว่าการศึกษาไม่ดีเนี่ยก็หางานที่ดีไม่ได้พอหางานที่ดีไม่ได้เนี่ยก็หารายได้เลี้ยงครอบครัวไม่ค่อยดีมันก็เกิดอาจจะเกิดปัญหาของสังคมได้ในอนาคตครับนี่คือสิ่งที่ LeBron James เนี่ยเขาตั้งเป้าในการทำโรงเรียนนี้ขึ้นมาการมีส่วนร่วมของ LeBron James และก็มูลนิธิของเขาเนี่ยนะครับปีปีนึงเนี่ยสนับสนุนเงินให้กับโรงเรียนนี้เนี่ยกว่า หกแสน เหรียญถึง หนึ่งล้านเหรียญครับต่อปีนะครับทุกปีปามทำมาเรื่อยๆเลยแต่พวกเขาเนี่ยก็คาดว่านะครับว่าภายในปี สองพันยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้เนี่ยโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยจะมีจนถึงมัธยมสองแล้วนะครับก็จะก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆครับปีการศึกษาหนึ่งก็เพิ่มชั้นไปเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่ LeBron James เขาตั้งใจและเพื่อนๆลองดูนะครับเงินจำนวนนี้เนี่ยนอกจากเป็นทุนการศึกษาแล้วเนี่ยยังเป็นเรื่องของอาหารเรื่องของว่างเรื่องการเดินทางให้จักรยานให้หมวกเรียกว่าทุกอย่างเลยครับ LeBron James เนี่ยเขาทำให้กับเยาวชนรวมไปถึงสนับสนุนกิจกรรมนอกเวลาเรียนนะครับหลังจากที่โรงเรียนเลิกปุ๊บเนี่ยนี่คือสิ่งที่ LeBron James เขาแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าคือช่วยทุกอย่างจริงๆนี่คือสิ่งที่ตัวเขาและก็ครอบครัวเนี่ยภูมิใจมากที่สุดครับ
แฟนๆ อย่างพวกเราเนี่ยก็ภูมิใจในตัวเขาเป็นอย่างมากเลยนะคะ
อืม
สภาพแวดล้อมห้องเรียนต่างๆเนี่ยดูดีมาก
จริง
สำหรับตัว LeBron James เองค่ะ ผลงานของเขาในสนามเนี่ยอาจจะยังคงเป็นที่ถกเถียงถึงความสุดยอดของหลายต่อหลายคน แต่นอกสนามเนี่ยอย่างไรอย่างไรเราก็ต้องยกให้เขานะคะ และนี่ก็คือสี่เรื่องนอกสนามที่ LeBron James เองเนี่ยก็ภูมิใจค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะฟังแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะ คอมเมนต์มาคุยกับพวกเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลย ท้ายสุดนี้นะคะ ไม่พลาดคลิปสนุกๆแม้จะเป็นช่วงปิดฤดูกาลอย่าลืม subscribe ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะ เอ็น บี เอ คือดีเดของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ